เดี๋ยวได้ฟังจนจบครับ นี่ไม่มีหัวใจใครแน่นอน ยิ่งได้ชายร้อนหยอกย้อนกันกี่ปน วินปล่อยหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญโอละจ๋าในร้องหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนาน คนใจดำทำลำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน มีฟ้าเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพินดินกินเหมือนดังพื้นเรือน นกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจโอระจ๋าหันมาเยี่ยมหน่อยสิ กายลงลอยวงเล่า เล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง ตั้งแต่และเกิดขึ้นมา จากหีใครก็รู้จักเดีย ลูกคนสุดท้องช่างหดหู ไม่เหมือนไอ้พวกตัวเฮียมันเกิดก่อนเรา เราก็โยกโยกไป มึงเกิดก่อนกู มึงก็ตายก่อนกู ขายนาซื้อข้าวแดก ให้คณะรัฐบาลไทยโอ้ยแม่มึงเอ้ยท่านี่คน แปดปีมึงทำอะไรวะกูอยู่ข้างในรอจอดอชานีด้วย เซ่ สนใจครับซื้อหน้าเขาซื้ออ้อนขายหน้าซื้อข้าวแดกนะ มีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินกินเหมือนดังพื้นเรือน นกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ โอราจารโรงงานสีตั้งอย่างพาราอินรติในอุตสาหกรรม เปิดพจนานุกรมดูดีๆ การบริหารมันต้องอุตสาหกรรม เตอจนวันตาย ถ้าไม่มีใครซื้อเหมือนเธอเราจะ ยูฮู